หนึ่งหนึ่งครับต่อเฟรมที่สามครับ ไอเปิดเฟรมโอ้โหเปิดวืดแต่ว่ายังดวงดีครับตบหลัง พิชิตทำไงครับลูกนี้ แทงบาง ผ่านน้ำเงินหรือเปล่า ผ่านครับ ไอ้ลูกนี้ โอ้ยไก่เคียงครับขาวอยู่ยังไง พิชิต เช็ดกันหรือสู้ครับ แล้ววิ่งไปไงฮะลูกนี้ มีให้ไอสู้ครับ มาครับโอ้โหลูกนี้ออกคิวได้ดีมาก ได้ชมพูขาวอุ้ยมันแรงไปหน่อยฮะ เล่นหลุมกลางยังไงยังไงเข้าจมูกครับโอกาสกลับมาเป็นของพิชิต เอาแล้วครับอืมแรงไปครับมัน กักเลยครับอย่างนี้ได้เหลี่ยมบาง โอ้ยแทงบางกว่าขาวเปลี่ยนด้วยเสียเจ็ด ได้ตั้งขาวกินแดงอีกครับโอ้โหอย่างนี้ น้ำเงินครับ บางกว่าครับโอ้โหขาวแคนนอนเอาแล้วครับพิชิตได้ลูกจอ โอ้ยถอยไปไหนครับโอ้โหผ้าใหม่ถอยปี๊ดเลยครับ อย่างนี้ต้องใช้เลสครับ บางกว่าเลยครับโอ้โห เสียดายครับพิชิต ลูกนี้ยังไง โอ้อย่างนี้ พิชิตเช็ดได้หรือเปล่าครับ สวยครับโอ้โหลูกนี้แทงได้ดีครับแทงเหลี่ยมบางได้ดีครับ อย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้ได้น้ำเงินครับ น้ำเงินลงจะเป็นแปดแต้ม เหลือแดงลูกเดียวครับลูกนี้สู้เลย อืมบางไป เช็ดโอ้ยหนานิดเดียวครับโอ้โหเกือบลงครับ ไอ้ พิชิต แทงลูกนี้ยังไง อืมขาวสนุกหรือเปล่า จะสนุกไหมสนุกหรือเห็น เห็นเล่นได้ไหม เล่นได้ไหมโอ้โหอย่างนี้เล่นได้ครับโอ้โหไอ้แทงได้บางกว่าครับ พิชิตได้ หนาครับหนา หนามาก ดูยังไง โอ้โหเข่าเป้าครับเข่าเป้า เอาแล้วครับ อยู่เอาอย่างนี้พิชิต ได้เช็ด เอาแล้วครับอย่างนี้เล่นเลยไหมเขียวเลยไหม เขียวเลยไหม หายไปสิครับโอ้โห สวยจัดเลยครับลูกนี้ชิดไมคอมเอาแล้วครับนี่แหละครับ ชมไม่ได้ครับคนนี้ ห้ามชมเด็ดขาดครับชมแล้วหลุด ลูกนี้ยังไงเอาแล้วครับกันดีครับไอ อืมแทงยังไงลูกนี้ อืมดีนะครับที่ขาว สู้หนา มีเหลี่ยมมีหลุมไหมครับลูกนี้มีแต่ยากครับแทงบางครับพิชิต วิ่งไปยังไง วิ่งมาอย่างนี้เด้งมาก็จ่อสิครับ เอาแล้วครับได้สู้ สวยครับ นิดนึง แรงไปหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอายังไหวครับเช็ดได้ฮะ เช็ดได้อุ้ยวืด โอ้โห แทงข่าววืดครับ เอาแล้วครับพิชิต เอาแล้วครับขึ้นหน้าแล้วครับสองแต้ม หนาโอ้โห เสียของเลยครับ เอาแล้วครับโอกาสกลับมาเป็นของบังไอครับ ชายเลสถอยไปสวยมาก เอาแล้วครับ ชิงน้ำเงินครับใครได้น้ำเงินได้สองหนึ่งอู้ลูกนี้เบาดับสิครับอย่างนี้โอ้โห ห่วงขาวมากไปครับ เอาแล้วครับ ใครจะได้ น้ำเงินเด้งมาอย่างนี้ไอซ์ได้สู้นะครับ เอาแล้วครับ ลงไม่ลง อืมบางกว่าครับบางกว่า หลุมกลางดีครับอย่างนี้ เอาแล้วครับพิชิต พิชิตได้สองหนึ่งครับ ชมพูลงพิชิตจะขึ้นนำนะฮะ ลูกนี้ต้องใช้ฝีมือหน่อยครับ ยังไงครับ อุ้ยเข้าชิงก่อนแล้วเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้หูจ่อด้วยครับเอาแล้วครับ เกมจะพลิกหรือเปล่า เอ้ยเบาหรือเปล่าพอไหวครับใช้เลสได้โอ้โห สวยงามครับกลับมาเป็นของบังไอครับ